แล้วผมก็จะเอามานั่ง track นี่แหละว่าผมอะออกกำลังกายไป กี่ครั้งแล้ว
ครับ
หรือกินอาหารดีๆกี่ครั้งแล้ว
ซึ่งนี่ก็คือคุณออกกำลังกายไปทั้งหมด 17 ครั้ง
ใช่ๆๆใช่ครับ
คำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์
35%
35.42% อย่างงี้
ประมาณ
มีคุณนิวัฒน์
ได้อย่างนี้
บอกว่าเริ่มจากการจัดให้มีประชุมบอร์ดกับตัวเอง
โอ้ <chuckles>
มี checkpoint <laughs> มีเป้าหมาย
โอ้โฮ
มี monthly milestone ประมาณนี้ไหมครับ เหมือนคุณแบงค์เขาจะมี OKR ของชีวิตตัวเองใช่ไหมคุณแบงค์
มีพี่เก่งมีเนี่ยหลักๆคือตั้ง
เอา concept ก็ได้ concept ไง concept
คือเหมือนเราตั้ง vision mission statement ว่าอนาคตเราอยากไปให้ถึงอะไรปัจจุบันเราโฟกัสเรื่องอะไรครับเราก็เอาพวกเนี้ยมาเขียน มันคล้ายๆกับ KPI อะคล้ายๆ
อืม
KPI ว่าโอเคเป้าหมายของเราในไตรมาสนี้คืออะไรแล้ว
อืม
Key result ที่เราจะวัดว่าเป้าหมายเราสำเร็จไม่สำเร็จคืออะไรนะครับอย่างเช่น
อืม
ผมมีเป้าหมายคือเป็นคนที่สุขภาพดีขึ้นใช่ไหมครับ Key result ผมในไตรมาสนี้ก็จะเป็นออกกำลังกาย4ครั้งต่อสัปดาห์กินอาหาร healthy 10ครั้งต่อสัปดาห์นั่งสมาธิ 4ครั้งต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม อืม
เออ
แล้วคุณก็มาเช็ค
เนี่ยเดี๋ยว
ว่าคุณทำได้เท่านั้นครั้งต่อสัปดาห์ตามที่คุณ
ใช่
mark ไว้หรือเปล่าใช่ไหม
เนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้พี่เก่งดูคร่าวๆอันตกมาก เออแต่ไอ้ exercise
ไหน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 เล่าให้ฟังหน่อยสิเล่าให้ฟังหน่อยสิเป็นไง
หลักๆอันเนี้ยคือเหมือนที่ผมจะทำทั้งไตรมาสนี้ คือเนี่ย
อื
ครับ
คือสมมุติว่า exercise 4ครั้งต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับ
ม
เดือนไตรมาสหนึ่งอะมี12สัปดาห์ก็รวมเป็น48ครั้ง
อืม
แล้วผมก็จะเอามานั่ง track นี่แหละว่าผมอะออกกำลังกายไป กี่ครั้งแล้ว
ครับ
หรือกินอาหารดีๆกี่ครั้งแล้ว
ซึ่งนี่ก็คือคุณออกกำลังกายไปทั้งหมด17ครั้ง
ใช่ๆๆใช่ครับ
คำนวณออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์
35%
35.42% อย่างงี้
ประมาณใช่ใช่ครับ
อืม
เมื่อวานก็ไปมาเดี๋ยวให้ตอน18 <chuckles>
เออ
เออประมาณนี้ครับแล้วก็กินดีๆกี่ครั้งแล้วก็ meditate กับ pray หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งนะจริงๆผมมีข้างล่างที่ผมไฮไว้ประมาณอีกประมาณ3-4 objective อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มานั่ง track ใช่เนี่ยผม
อืม
track มาตั้งแต่ปี2020 10เสียง19เนี่ย
โอ้โฮครับ
ใช่เป็นแท็บอะไรเงี้ยครับประมาณนี้อันนี้คือ OKR ก็เป็นตัวช่วยหนึ่งครับใช่
อืม